สวัสดีครับ คลิปนี้มายบชันนั่นครับ เดี๋ยวไปเลยอาจารย์กวาดอินใหญ่ครับ <laughs> อินใหญ่มาตรงกลน ผมก็ตกแรงนี้เม็ดวิจาเลยเอฟซี ไม่รู้ใจวิจาได้เลย ก็อ่า นี่ไม่แก่ว่าตำเล็กนะนี่นี่เรื่องจริงนะครับรถไม่เคยว่าไอ้จมบันนี้เลยนี่ ที่ลำบากแต่ได้มาไม่ไอ้จมไม่เคยจมมัน เดี๋ยวไม่เคยจมผมมันนะ มาแต่นี้จ้าหมดเลยผมเม็ดวิจาเลย ก็อ่ามันไอ้นี่ที่เราตกมานี่มันเป็นไอ้ก้อนใหญ่ไปเลยเลยก็มันจะผสมกับดินเนี่ยดินโคลนนั้น ก้อนเล็กมันจะไม่ค่อยมี จึงบอกว่าก็มันอ่า มันลอยอยู่มั่งมันเป็นโคลนมั่งซึ่งเราบ่ต้อยต้อยซึ่งทีนี้มันอ่าบ่ไปต้อยลงในว่างว่างโคลนนั้นเลยซึ่งอินปลาปลาหน้าโลยังคือจบเลยติดอยู่แล้วไม่ไปไหนแล้ว ปัดเน็ตอยู่แล้ว จ้ามนจมเลยผมเดี๋ยวนี้จ้ามนเดียวเลยเลย จ้ามน เม็ดวิชาเลยผมแบบนี้ ต้องรับรับสถานการณ์เพราะว่าระดับอาจารย์เนี่ยที่ว่าเขาว่าเราก็ยังจมเลยนี่ <laughs> แต่รันกันเลยครับแท็กเตอร์ก็มันนี่มันใหญ่เกินนั่นตึงเหยียบไม่แตกอีนี่ แท็กเตอร์เหยียบไม่แตก ยินมันแกล้งหมากเลยนี่เนี่ย ก็เรียกว่ายินตาบันเราก็อย่าว่ายินมันอย่างเป็นนั่น เพราะยินนี่ก็ก็ก็กุดมาจากตะตะน้ำ ซึ่งไอ้ที่ก็กุดแต่เด็กกันไม่ใช่ก็กุดออกนะก็ระเบิดมายินเนี่ย ซึ่งยินนี่แต่ก็ไกลๆก็มันนี่หนูหมูเลยกินหนูหมูแต่ก็ไม่หมูที่ยัน แบบนั้นเลยนี่ แกล้งแบบนั้นเลย <coughs> เดี๋ยวเราไปเลย อาจารย์ด้านวัดไปเนี่ย เม็ดวิชาอะไรกันบุ้ม เพลงนี้ไม่ไม่ได้ทำคอนเทนต์เลยถ้ารถติดเราได้คือไม่ได้ทำคอนเทนต์ครับเรื่องจริงล้วนๆไม่ได้ไม่ใช่การตาแดง คือจะไม่ได้ตาแดงได้เลยคนไม่ได้คอนเทนต์ได้เลย <laughs> จมจริงครับ <laughs> ซึ่งบาลังเนี่ยมันจะเป็นน้ำนี่พี่นี่นี่เราต้มเด็กนี่ตานู้ตาเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวเราต้อยลั่งเราต้อยลั่งไปเลยเดี๋ยว ไอ้อาจารย์นั่นแกกวาดคนตั้งเราต้อยไป <coughs> ยอมรับเลยผมเพลงนี้ชนปัญญาเลยเอฟซี ชนปัญญาจริงๆจมจริงครับ <laughs> วิ่งงานมาเป็นปีอะ <laughs> ปีนี้เนี่ยเพิ่งมาจมเดี๋ยวนี้ <laughs> มากว่าเพื่อน ไม่ได้ว่าไอ้เก่งได้วิชาได้แต่ว่ามัน เม็ดเม็ดวิชาแล้วเรา ต้อยเบากาแล้วต้อยนัดกาแล้วแต่ว่าเราอีดินก็ไม่ได้ดิอินคนใหญ่ครับ ซึ่งอีแปลงนั้นนั่นก็ไม่ได้เที่ยวมันต้องนอดกว่างตายกับนอดเตียวเขาไทยมันนั้น พอรุ่นแล้วรุ่นเลยซึ่งของเราอ่า พอเราเตียวดินนั้นนั้นอย่างเอกนะ ซึ่งพอเตียวนั้นนั้นโตก็โมลุ่มมะโมลุ่มตรงจัน ซึ่งต้องไปตามตาตานากรรม <laughs> ต้องใจความสามารถวิเทศสักนิดเลยไอ้นี่จากวิเทศแล้ว เนี่ยเรื่องกรูดกวางตายอยู่เลยกรูดกรูดก้านหน้าครับกรูดก้านหน้าอยู่ นี่เลยนี่กรูดปีนี้นะนี่ แต่ไม่ได้ทำเรือต้องทำ เพราะว่า <laughs> ไอ้นู่นมันนักว่าอยู่ด้วย <laughs> ไอ้ควายเน้น <laughs> เดี๋ยวนะลงไปเลยจานนั่นครับ เลยคนๆนั้น ว่าตายเนี่ยไม่เลยนี่ยกกำยอมรับเลยว่า ไปโต้ก็ดินแต่ว่าเป็นของมันนี่เลยซึ่งเราปิดรูด ซึ่งเดี๋ยวได้ยกกำมันรถมันจม ซึ่งยกยกเลวยกเหลายกแบบว่ายกไอ้ดินลงนั้น รถมันจม ของผมแต่ว่าแต่ตามเองนั้นผมก็ยอมรับผมไม่แก่ตัวได้ก็ไม่แก่เด็กเตอร์เดินตายของผมมันคือยกกำเองนี่ คือรถมันจมมัน ยกก้นเหล็กแล้วแล้วก็ยกก้นร่องรำมัน ซึ่งทีนี้มันไปตกอินนะว่าซึ่งกว่าตามกด บางคนบางคนเนี่ยผมไม่ยอมรับมันผมมันนี่ตัวตาแกปัด ซึ่งอ่าไปโทษใช้ตัวเด็กเตอร์เดินตาย ของผมมัน
ก็ได้
มัน <laughs> ของผมมันกดก่อนเด็กเตอร์เดินตายแล้ว เฮ้ย ดอกปักบุงเป้ครับเต็มนี้ <laughs> อันนี้แหละเลยคนๆนั่นมา แม่กูกับตักอยากนี่เนียน เพราะว่าพี่มัวแกก็เหลือกมาเต็มเตะแล้วนี่แต่ก็มันยังติดโคลนมามากเลยไม่ได้ทำเรื่อง เพราะมันอยู่ในโคลนนั้น แกก็เกี้ยแล้วเกี้ยแล้วพี่มัวต่อตัก ไม่ใช่ว่าตักไว้ตักว่า แกก็เกี้ยแล้วเกี้ยแล้ว ทำไมเกี้ยนักกว่านี้เลย แท็กเตอร์ยับไม่แตกเลยอันนี้ โอ้ย ตัวขวาตายตรงอะไรมันก็ไหนว่ารักกันตรงที่เล็กหน้าไปนั้น ไม่เกี่ยวน้ำหนักแต่เลยเอาเล็กหน้าไปก่อน อันเล็กหน้าเม็ดเลย เนี่ยผมได้ตำรวจไม่ บอกไหนว่าเล็กหน้าขึ้นมาเลยโอ้ยหน้านั้นเลยแล้วก็ได้ เวลาวิ่งยินแบบนี้เนี่ย ก็บางคนมันจะอยู่หน้าเลยเราไม่เห็นนั่นพอยกน้ำก็มันลงลงพอลงแล้วมันตีเอากว่าตายเลย ซึ่งทีนี้พอยกแล้วต้องยกทีเดียวไม่ใช่ยกหลักได้ เราจะยกหลักก็ก็เกียร์นักเลยยกเนี่ยทีนี้นะ พอรถพอยกดำแล้วมันจะยกแบบนี้ถ้าเราเดินหน้ามันจะยกแบบนี้เลยนี่ มันจะยกแบบนี้เลย คือยกแล้วก็เลื่อนรถไปน้อยๆกันนะเลื่อนน้อยๆยกแบบนี้เลยนะทีนี้ รถมันเหยียบอ่า นี่นี่เลยซึ่งมันมันปลายกงกิ้ง ต้องยกทีเดียว พอยกอ่ายกไม้เม็ดก็ไม่ได้แล้ว พอยกไม้เม็ดมันจม ถ้าเราเดินหน้ามันจมถ้าเรายกไม้เม็ดนั้น มันมันติดทันที รถมันไปรถมันรถมันไม่ไป มันลื่น จริงๆว่ายกร่องของก็ได้เดี๋ยวว่าเนี่ยพอยกของเล็กแล้วพอโคลั่งรถไม่ไป ต้องหลากไอ้เม็ด ต้องยกหลากไอ้เม็ด เนี่ยแท็กเตอร์ยังไม่แตกเลย เห็นไหม ถ้าไปดิ้นมันแต่นั้นนั่นก็มันเหยียบแตกเลยนะแท็กเตอร์นะ นี่อินนี่นี่อินไกลๆมันนี่ลงหมูนี่ เนี่ยตรงนี้หน่อยแท็กเตอร์เหยียบไม่แตกกันนะเนาะ ซึ่งเป็นโคลนมันนี่แท็กเตอร์ไปยากกันนะ ไม่โดยป้าเพื่อกันเลย <laughs> ต้องใจไปกู้ในปันนี้ ต้องใจไปกู้รู้ ไปกู้รอยน้ำมา แท็กเตอร์แท็กเตอร์ป้ามันป้าไม่ค่อยไป <laughs> อันนี้ไม่ใช่ว่างใต้ไหนครับอันนี้ด้านใต้ไหน <laughs> ทำไปละด้านเรื่อยๆไม่ต้องเก็บ ก็ตามแต่ได้ครับ เราไอ้เก็บตามเตียวเพื่อนทำไม่ได้อยู่ เราก็ตามเตียวไม่ได้ นี่บอดร้อนร่องกองนี่นะนี่เราบอดร่องกองแท็กเตอร์ปลาไม่ไปทันทีนะนี่ ต้องอย่าตอนกองเลยนี่ กองเดียวกับแท็กเตอร์ปลาเดต้าเลย นี่ก็นัดคลาดน้ำมันลาวกันนี่ น้ำหนักมากว่ากลาดเองกัน ยังกดไม่ไกลไป ที่จริงเลยแท็กเตอร์นี่แต่ก็อยากคลาดน้ำมันคลาดเองนี่มันไม่อยากเกี่ยวอะไรกับคลาดเลย ไม่เกี่ยวอะไรกับคลาดเลย แต่คนคนก็ไม่อยากคนก็ก็มาเรียกว่าคลาดน้ำมันคลาดเองที่จริงแล้วมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคลาดเลยนะครับพี่น้องนะ มันเกี่ยวกับองค์ตายดู องค์ตายมันเป็นน้ำมันกับมาองค์ตายเอง แต่คนมาอยากอยากพิษนั่น <laughs> อยากเป็นคลาดเองคลาดน้ำมันนั่นจริงคลาดเหมือนกัน ผมก็แลกกันนะก็อยากปนั้นผมก็อยากปนั้นเลย นี่ปักบุงนี่ป่าโน่ร่มตำพี่น้องร้อยเลยนี่เป็น ป่าโน่ร่มตำ การแดงพี่ยันแล้วนี่ตรงนี้การแดงครับยัน อนุการการเกี่ยวป่าโน่ เมื่อเราต้มไปนู้นเลยนู้นต้องต้มไปนู้นนู้น ต้มไปปิดรองน้ำตรงนู้นเลยเนอะจะเป็นรองน้ำอยู่พี่ที่นั่นมันเดี๋ยวดอกปลาปักบุ้งมันเป็นรองน้ำ อันน้ำพี่นั่นก็หลัง ที่เขายกรองไว้ ผมมาเพลงนี้วิ่งครับระดับอาจารย์ปูพี่ครับ วิ่งครับอา อาจารย์จาน อาจารย์มง <laughs> รุ่นบรมครูพี่ครับ ทิพลอ นี่แท็กเตอร์กับรุ่นรุ่นบรมครูกัน <laughs> รุ่นรุ่นนี้ถ้าเป็นถ้ารับราชการคือการเรียนแล้วนี่ <laughs> คือกินแบบนั้นแล้วแล้วรุ่นนี้ <laughs> ที่เราวิ่งมาวิ่งกับรุ่นมาร่วมมาคู่วิ่งกับรุ่นอาจารย์นั่นนะ ถ้าไม่มีความมั่นใจตัวเองกันจะกดดันตัวเองแล้ว ขับรถนั้น ต้องมีความมั่นใจตัวเองกัน ประสบการณ์เกือบยี่สิบปีไม่มีได้ดีขึ้นมา <laughs> แป๊บๆเลยผมแก่ยี่สิบปีเลยขับรถ แก่ยี่สิบปีเลย แป๊บเดียวเลยนะ เลื่อยเยอะเลย จากเป็นคนเดียวว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่รู้กี่รู้วันไม่รู้อะไรเลยนี่ ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> มาได้ปลื้อ บางที่บางเรื่องบางเรื่องนะเรามันไม่อยากเล่นได้มากเดี๋ยวเป็นวิชามากมั่งเลยมั่ง ผมตำมึนตำบ้าเลยบ่ได้ ถ้าถ้ามาบางที่ก็ตอบมั่งไม่ตอบมั่งครับแต่ถ้าว่าโต้มันบอกได้เออถ้าโต้นะโต้แบบส่วนตัวนะ เออผมผมบอกให้ได้แต่ถ้าเล่นในคลิปผมกี่การแต่เดี๋ยว มันยังโบ้หลกด้วยล่ะเลย มันยังโบ้แต่ว่าเขาล่ะเลย โรมาร์กเต้นปนูปนีปนันผมเหมือนผมเห็นคอมเมนต์นั้นแหละผมเหมือนเลย ไล่คอมเมนต์แหละพอเราแต่บอกแต่เล่ง เราแต่พูดนะมันว่าเรารู้มากพอเราไม่พูดมันว่าเราไม่บอกได้เลย ไม่รู้มันเงียบหรือ ให้สัตว์ ซึ่งเขารู้ว่า <laughs> ไม่เล่นได้ว่า <laughs> ทำคลิปนุกๆบาๆกับอาจารย์ปูว่า เลยยังไม่แตกเลยเลยนะ เฮ้ย ไม่แตกเลยเลย เม็ดน่ารักเออจอหลังขึ้น <laughs> หินยังไม่แตก นี่กันนี่ปันนี้ทิพโลไม่อยากต่อยไปแล้วนี่ อือหือเป็นเก้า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 ไปเลยไม่เลยแต่ว่าเราเด็กเยอะมันแต่ไม่แตกเลยนะ ไอ้ยา สุดจะเลือเชื่อเลย ที่นี่เนี่ยแต่ก็ไปหมูงั้น ก็ไปหมูแต่ว่าก้างมันตะเกก็แต่ก็เปิดไอ้บทรัดหมูหมูหินเด็ก หินแบบนี้เลยนะวะ ว่ามันออกเก้าเก้า ยังไม่ง่ายใกล้ที่นะครับยังไม่ง่ายใกล้ที่ วันนี้คลิปได้ลงมั้งไม่ได้ลงมั้งนะครับเพราะว่า ผมใกล้ ซึ่งบ่ก้นตกไรก็ไม่ได้ใต้ครับ หน่อยนัดแต่ได้ใต้ได้ใต้ก็ได้บนรถ เดี๋ยวไม่ ลงวันเว้นวันต้นหมากวันนี้ ฝนตกมันไม่ไม่ไม่ค่อยมีไรร้อยๆครับเด็ดเด็ด คนจับ ที่มือเบ้เดี๋ยวนี้ เด็ดเด็ดไม่ค่อยมีครับบ้านเรา คนขับก็รอบขอบ รอบขอบเบ้ ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้รับเบรับปานคือว่าก็ไปถึงกับ ก็อ่านเกมออกเลยว่าไปได้ไม่ได้บ้านเรา รุนมารุมมาคู่เบ้เดี๋ยวนี้ครับรถ จดเด็ดน่าอยากครับ ตรงนี้ต้องรถตำมายางครับรถตำมายาง รถรถที่รอที่ตุกมายางนั้น มันไม่ได้ดับเรือมันต้องก้าว รู้เลยว่าจมแต่มันต้องก้าวรถมายาง แต่ละเมื่อรถดินนี่รู้ว่าจมนี่คือคนขับเช็คออกเลยไปถึงว่าก้าวได้ไม่ได้คือก็ไม่ก้าวแล้ว อัดไปกับมันกินเม็ดนี่เด็กเตอร์หลายด้านแกไม่อัดมาเลยแล้วแกไปเรื่อยๆยิงอัดยิงกินมันกวาดดินแบบนี้ ยิงแรงยิงยิงกวาดไม่ไป มันต้องเกี้ยตีตีไอ้นี่ มันต้องปาตีตีตีกอง แรงมาก็ไม่ไปนี่รถเนียน มันยินมันใหญ่เลยก็มันตุ้มไอ้โบกี่โคลนไป โคลนดำๆไปนั่น ต้องเรื่อยๆ โอ้อะไรอะไรตัวกวางตายอันนั้นนั้นคนนั้นเลย อะไรคนนั้นเลยกว่าต้อยมากับปั๊มเดียวแล้วไปไหนกวางตาย ตกกันนะ โดมดาวไปตกกันตรงดูตกกันตรงกับกดเลยนะ วิ่งอินมาเนียนต้อง ให้หมากับปิดที่ปิดด้านให้หมาต้องกินให้หมา ต้องอย่าเบลงครับเวลาต้อยต้องต้อยเรื่อยๆได้จำได้เอาจำมันครับ อย่า อย่าบ้าบาลัง <laughs> อย่าอัดกินเรียงเวลาต้อย ว่ารถเต้นปังเน่วิ่งอะไรกันวันนี้ถ้าว่าเต้นไปบ้าบาลังกัน ถ้าว่าบ้าแยกเหมือนโย่รถตัวเองเร่งกัน ไปบ้าเวลาอ่านบันอื่นกับอ่านบันนี้บ้าไม่ได้ <laughs> พอพอเราตั้งอยู่เลยว่าคนมากๆอย่าแต่ละเองกับรถ ผมก็ต้อยได้แบบนี้นะว่าแต่เดี๋ยว ไม่รู้ว่าแกนก้าวมาข้างในนี้ได้มั้งไหมว่าแท็กเตอร์มันไม่ต้องปากเลยเอง เราก็เห็นดูแท็กเตอร์กันเนี่ยนั่นแกป้ายักษ์ เฮ้ยเลยนู่นกันนะแท็กเตอร์เหยียบไม่แตกซึ่งเราลอยยางนี่เลยเนาะ <laughs> ไม่ว่าจะยังไงก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เดี๋ยวปีหน้าต้องให้บ้ากว่านี้ครับสำหรับผมปีหน้าต้องบ้ากว่านี้ ไม่แน่ปีหน้าอาจจะพูดภาษากลางนะครับ จะ เลิกภาษาใต้แล้วจะพูดกลาง กลับมาพูดกลางอีกครั้ง สงสาร เอฟ ซี อยู่ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานฟังไม่รู้เรื่อง บางคนก็คอมเมนต์มาบางคนก็โทรมา เออพูดกลางหน่อยพี่ ผมฟังไม่รู้เรื่องเดี๋ยวผมอยากดูคลิปพี่ ปีหน้าครับปีหน้าผมต้องไม่บ้ากว่านี้ครับปีนี้บ้ายังไม่พอ ปีหน้าต้องบ้ากว่านี้ ต้อยตึงไหมไม่รู้ โอเคครับคลิปนี้ ฮะ ได้ได้เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวผมต้อยรถไอ้เล็กก่อนวะต่อก่อนต่อปิดคลิปนะ เดี๋ยวถอยรถก่อนถอยรถก่อนค่อยปิดคลิป ฮะ <laughs> เล่ได้เจ็บไหนไม่รู้นะนั่นเนอะต้อย คนเดินก็ลื่นนี่ก็ได้อยู่บนดินเลยนะ เดี๋ยวก็เจ๋เลยผม ต้องก่อยไปกับต้อย นี่ใจเดี๋ยวผมไม่ใจมากันท่านบ่เลยนะ ผมไม่เอฟพีเห็นกันว่าตอนรับมันอยู่ไม่หนิง คือรถมันกวาดนั้น โอ้โห โอ้โห เสียบเล็บไม่รู้เหลงเลยครับ ไม่รู้เย็บเลยกันเหลง แต่มันไม่ดิ้นเสียงคือไม่จอดนะครับ ผมไม่กลัวแท็กเตอร์อยู่ก็ กลัวอย่างเดียวนี่กลัวว่าอินคนเก่งๆมันไปกลัวเอาไอ้นอดกวางตายครับ นอดแต่เขาใต้มันนั้นกลัวอย่างนั้นอย่างเดียวนี่ กลัวก็หนาย่านเน้นว่าโต๊ะกองหางมันเกลืองบุบเลย อินอินมันไปกลัวเนาะ อินมันไปไปไปโต๊ะกองหางมันเกลืองยุบเลยก็ไงกันไว้ก่อน กันทำไปได้ติ๊ก
เก้ที่
ครับ
ทำไมเก้ที่เรื่องอะไรเนี่ย เดี๋ยว เราเล่นบอลได้เนี่ย
เอาเอาเอาไม่เปลือ
ไอ้กูเรียนกันนี่เดียวนี่
กับมันมันมัน
โอ้ยอย่าลงอันนี้ป้าเลยนะ
ครับ เอาไว้แล้วแล้วก้อยเดี๋ยวผมไปดูไหม
เอ้ได้ได้ได้
แกอยู่ข้างในไม่รันกาเราบ้านรันยังไม่ปลือเล็กไว้ โอ้ย โอ้ยอย่างไรไปได้เกียรติร่อง เกียรติร่องไงเอ็มในกรุงกวัด เกียรติหนึ่งบอ โอเคครับคลิปนี้บายบายนะน้องๆ ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ปีหน้าต้องบ้ากว่านี้ครับปีหน้าต้องบ้ากว่านี้